สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถกระบะใช้สำหรับบรรทุกมาแนะนำ1คันค่ะ เป็นรถ NISSAN NAVARA NP300 เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี รุ่น SL ปี 2022 เกียร์ธรรมดาค่ะ คันนี้เป็นกระบะมีโครงเหล็ก ใช้สำหรับบรรทุกหรือขนของดีเยี่ยมเลยค่ะ คันนี้ขายราคาพิเศษเพียง 275,000 บาทเท่านั้น รถคันนี้ผ่านการตรวจ Inspection จากบริษัทวันทูคาซึ่งเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งสำหรับการซื้อขายรถยนต์ในประเทศไทย ลูกค้าซื้อขายได้อย่างมั่นใจค่ะ ผลการตรวจสภาพจะมีทั้งหมด 4 ระดับค่ะ เกรด A คือดีเยี่ยม เกรด B คือดี เกรด C คือปานกลาง เกรด D คือพอใช้ คันนี้สภาพเกรด A ดีเยี่ยมค่ะ มาดูรายละเอียดการตรวจกันค่ะ สภาพโดยรวม ประวัติหรือร่องรอยการแก้ไข ไม่พบรายการแก้ไขโครงสร้าง รายการที่รอการแก้ไข ไม่พบรายการรอแก้ไขโครงสร้าง จุดสำคัญถึงโครงสร้างหลัก ตัวรถและสำเนาเอกสารจดทะเบียนตรงกัน ไม่พบความเสียหายจากอุบัติเหตุใหญ่หนัก ไม่พบความเสียหายจากไฟไหม้ ไม่พบความเสียหายจากน้ำท่วมน้ำขัง เครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน รอบเดินเบาของเครื่องยนต์ปกติ ไม่มีปัญหาการสตาร์ทเครื่อง ระบบระบายความร้อนเครื่องยนต์แสดงค่าปกติ ไม่เกิดเสียงดังจากชิ้นส่วนหรือสายพานหน้าห้องเครื่อง ระบบเบรกไม่มีรอยรั่วซึม เครื่องยนต์ไม่มีคราบรอยรั่วซึม ภายในประเมินสภาพรวมผ่าน อุปกรณ์หลักและอุปกรณ์เสริมขณะขับขี่ ระบบปรับอากาศผ่าน ไฟส่องสว่างผ่าน ไฟเลี้ยวไฟฉุกเฉินผ่าน หน้าปัดและมาตรวัดผ่าน เข็มขัดนิรภัยผ่าน แตรผ่าน เครื่องเล่นเพลงผ่าน ระบบปัดน้ำฝนผ่าน เบาะนั่งยึดแน่นผ่าน กระจกไฟฟ้าผ่าน ภายนอกประเมินสภาพรวมผ่าน รายการที่รอการแก้ไข ไม่พบรายการแก้ไข ชิ้นส่วนประกอบตัวถังรถ แผ่นเพลทเลขตัวถังมองเห็นได้ชัด ชิ้นส่วนประกอบตัวถังรถ ผ่านการวัดค่าความหนาของสีแล้ว สีรถตรงตามสำเนาเอกสารจดทะเบียน การตรวจสภาพจะมีทั้งหมด 5 หัวข้อใหญ่นะคะ 1. การตรวจสภาพรถโดยรวม มีรายการตรวจทั้งหมด 6 รายการ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงจนทำให้โครงสร้างรถมีปัญหาความปลอดภัย ไม่มีการตัดต่อดัดแปลงคัสซีและโครงสร้างรถ ไม่เคยประสบภัยจมน้ำ ไม่เคยประสบภัยอัคคีภัย ระบบการทำงานภายในรถยนต์ สภาพโดยรวมของรถ การตรวจทั้งหมด 6 รายการนี้ผ่านค่ะ ข้อ 2 การตรวจสภาพรถภายใน มีรายการตรวจทั้งหมด 20 รายการ สภาพที่นั่ง การทำงาน การปรับและการล็อกเบาะ สภาพรางใต้เบาะ เข็มขัดนิรภัย แผงคอนโซลหน้า เครื่องเสียงภายในรถ ลำโพง ไล่ฝ้ากระจกหลัง อุปกรณ์ปรับอากาศทำความเย็นและความร้อน ชุดปัดน้ำฝนและระบบฉีดน้ำกระจก แตร บานพับและกลอนประตู การเปิดประตูจากด้านใน สภาพยางขอบประตู หน้าปัดและมาตรวัดปกติหรือมีไฟโชว์หรือไม่ การตรวจจับพฤติกรรมการขับ ความเร็วและเครื่องยนต์ ระบบไฟส่องสว่าง สมุดคู่มือรถ อื่นๆเพิ่มเติมเช่น กลิ่น เศษกระจก รายการตรวจทั้งหมด 20 รายการนี้ผ่านค่ะ ข้อ 3 การตรวจสภาพรถภายนอก มีรายการตรวจทั้งหมด 49 รายการค่ะ กันชนหน้า คานรับกันชนหน้าขวา คานรับกันชนหน้าซ้าย กระจังหน้ารถ ชุดคานหน้ารับหม้อน้ำ ฝากระโปรงหน้ารถ ฝาห้องเครื่องด้านหน้า กระจกบังลม หลังคา แก้มบังโคลนหน้าขวา ประตูหน้าขวา กระจกมองข้างขวา ประตูหลังขวา แก้มบังโคลนหลังขวา บันไดชายน้ำด้านขวา แก้มบังโคลนหน้าซ้าย ประตูหน้าซ้าย กระจกมองข้างซ้าย แก้มบังโคลนหลังซ้าย บันไดชายน้ำด้านซ้าย ประตูท้าย ฝากระโปรงท้าย กระจกบังลมหลัง กันชนหลัง คานรับกันชนหลังขวา คานรับกันชนหลังซ้าย เสาโครงสร้าง A ขวา เสาโครงสร้าง B ขวา เสาโครงสร้าง A ซ้าย เสาโครงสร้าง B ซ้าย สภาพรวมของโครงสร้างแชสซี สภาพใต้ท้องรถและอุปกรณ์ใต้ท้องรถ ช่วงล่างหน้า ช่วงล่างหลัง ระบบบังคับเลี้ยว เสื้อเกียร์ ท่อไอเสีย เฟืองท้าย เพลาขับ การทำงานเปิดปิดประตูทุกบาน การทำงานของฝาช่องเติมน้ำมัน ช่องเก็บยางอะไหล่ รายการตรวจทั้งหมด 49 รายการนี้ผ่านค่ะ ข้อ 4 เครื่องยนต์และอุปกรณ์ มีรายการตรวจทั้งหมด 21 รายการ เครื่องยนต์ไม่พบการรั่วซึม รถสตาร์ทติดง่าย กุญแจปิดง่าย และกุญแจ ระบบกดทำงานปกติ เครื่องเดินเบาปกติ ไม่มีสั่นผิดปกติ ไม่มีเสียงหอนผิดปกติ เสียงท่อไอเสียดังปกติ ไม่รั่ว ควันไม่ขาว ควันไม่ดำ สภาพรวมของโครงสร้างและตัวถัง ระดับของเหลว การรั่วไหลของน้ำมัน จุดจับยึด สายไฟและท่อ ปั๊มน้ำ ท่อน้ำและพัดลม ระบบการจุดระเบิด ระบบน้ำมันเชื้อเพลิง หม้อน้ำและฝาหม้อน้ำ ลูกรอกและสายพาน หม้อลมเบรก แม่ปั๊มเบรก แบตเตอรี่ไม่รั่ว และชุดยึดไม่มีสนิม การทดสอบแบตเตอรี่ รายการตรวจทั้งหมด 21 รายการนี้ผ่านค่ะ ข้อ 5 ยางล้อและเบรก มีรายการตรวจทั้งหมด 8 รายการค่ะ สภาพยางรถยนต์ สัปดาห์ ปีผลิต สภาพล้อ ฝาครอบล้อ ล้อและยางอะไหล่ คาลิเบอร์เบรกและท่อน้ำมัน ผ้าดิสเบรกหน้าหลัง จานดิสเบรกหน้าหลัง ดรัมเบรกล้อหลัง การทำงานของเบรกมือ รายการตรวจทั้งหมด 8 รายการนี้ผ่านค่ะ ความหนาของสีรอบรถ การตรวจสภาพโดยรวมแล้วผ่านค่ะ ผลการตรวจวิเคราะห์รถ NISSAN NAVARA คันนี้ โครงสร้างตัวถังและระบบการทำงานของรถยนต์คันนี้สถานะปกติผ่านค่ะ